ทีนี้สิ่งที่ผมจะพูดถึงต่อไปเนี่ยจะบอกว่าเป็นการละเล่นที่มาจากเรื่องเล่าที่เขาเล่าต่อๆกันมาบางเรื่องก็เป็นเรื่องแต่ง นะครับพูดไว้ก่อนเลยดักคอไว้ก่อนอย่าคิดจะเอาไปเล่นจริงหรือถ้าคุณเอาไปเล่นจริงผมก็จะบอกว่าข้อมูลนี้ทำเพื่อมีวัตถุประสงค์เพื่อจะให้ข้อมูลอย่างเดียวนะครับผมไม่รับผิดชอบนะถ้าใครเอาไปเล่นจริงนะครับถ้าเกิดความเสียหายหรือเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาพวกผมไม่รับผิดชอบนะครับเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้คือรวบรวมมาเพื่อความบันเทิง แล้วก็เรื่องผีถ้วยแก้วเรื่องวิจาอะไรเนี่ยผมจะละเว้นไว้เพราะผมอยากจะหาอะไรแปลกๆก็พูดบ้างหรือประเพณีจากประเทศไทยเราจากในชุมชนต่างๆอะไรเงี้ยผมก็จะละเว้นไว้ก่อนเพราะเราก็จะเห็นกันอยู่แล้วประเพณีไทยที่แบบเป็นผีตาโขนหรือแบบเป็นอะไรเนี้ยที่เขาละเล่นกันเกี่ยวเรื่องผีอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นกันอยู่แล้วอันนั้นเดี๋ยวไว้ในโอกาสหน้าๆจะมาพูด
อืม
มาเริ่มเกมแรกกันเริ่ม soft ๆกัน soft ๆซาร่าซาริต้าเขาเรียกว่านี่คือผีเหรียญของชาวเม็กซิกัน เกมนี้เล่นง่ายๆแต่ว่าเวลาเล่นน่ะเล่นกับเพื่อน2คน คุณกับเพื่อนน่ะต้องมีเหรียญคนละ1เหรียญจะเป็นเหรียญอะไรก็ได้ที่เหมือนกันนะคนละ1เหรียญ
อืม
ทีนี้นั่งหันหน้าเข้าหากันแต่ละคนเนี่ยจะมีเหรียญอยู่ในมือให้พูดคำว่าซาร่าซาริต้าเราเล่นเกมของคุณได้ไหมจากนั้นให้โยนเหรียญพร้อมกัน ปึ้งถ้าเหรียญเนี่ยตกลงมาแล้วได้หัว ทั้งสองคนเท่ากับว่าซาร่าซาริต้า ตอบว่าใช่หรืออนุญาต แต่ถ้าออกเป็นก้อยทั้งสองคนถ้าออกเป็นก้อยทั้งสองคนน่ะก็คือไม่อนุญาตให้เล่น
แล้วถ้าก้อยกับหัว
นายก็จะบอกถ้าก้อยกับหัวก็คือ อาจจะให้เล่น
อ๋อลังเลลังเลเหรอ
ลังเลอยู่เพราะงั้นถ้าได้ก้อยกับหัวคือโยนใหม่
อืม
โยนใหม่จนกว่าจะได้หัวทั้งคู่ทีเนี้ยพอได้หัวทั้งคู่แล้วเนี่ย ก็คือจะถามอะไรก็ได้ถามอะไรก็ได้เลย ที่มีคำตอบแค่ว่าใช่หรือไม่นะ
อ่าฮะ
เนอะ
แบบสมมุติจอร์จ ได้เมียเพื่อนใช่หรือไม่โยนเป้งออกหัวคู่แปลว่าใช่
ใช่
อ้าวไอ้เหี้ยเล่นไปยอมรับซะแล้วสารล่าสุด อ๋ออะไรครับเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช่กับไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ก็คือออกก้อยคู่
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเหมือนเดิมก็คือก้อยหัวก็คืออาจจะ อะไรอย่างงี้ก็เป็นเกมเล่นหนุกๆนะครับเป็นความเชื่อของชาวเม็กซิกัน ทีเนี้ยเวลาจะเล่นเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าจะออกจากเกมก็คือให้วางเหรียญที่พื้นแล้วพลิก เหรียญห้ามโยนนะพลิกเหรียญไปอีกด้านหนึ่ง ถือเป็นการจบเกม
วางเหรียญที่พื้น
เออ
ครับ
นั่นก็คือจากหัวเป็นก้อยอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็เช็คเหรียญ
ใช่ใช่สมมติมีหัวอยู่ก็กลับเป็นก้อยแต่ห้ามโยนแล้วนะถือว่าจบนะอันนี้คือซอฟๆเบาๆ นุกๆแบบเอ๊ะมันจะผีหรือมันจะแค่ความบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยคิดกันได้ถูกไหมอันต่อไปเริ่มหนักละอ่ะ Baby Blue มาจากทางยุโรปอันนี้ Baby Blue เนี่ยการเล่นจะคล้ายๆ Bloody Mary รู้จัก Bloody Mary ใช่ไหม
อืม
เออเคยได้ยิน
Bloody Mary ก็คือเข้าไปห้องน้ำแล้วยืนพูดหน้ากระจก
ใช่กระจกอ๋อ
เรียก Bloody Mary ออกมาอันนี้คล้ายๆกันก็คือเกมน่าจะเล่นคนเดียวหรือจะเล่นแบบหลายคนก็ได้ Baby Blue วิธีการเล่นก็คือผู้เล่นจะต้องล็อกขังตัวเองไว้ในห้องน้ำที่มืดสนิทพร้อมกับหงายมือไปข้างหน้าอย่างนี้หงายมืออย่างเงี้ยแล้วหลับตาหงายมือไปเนี่ยจนกว่าจะรู้สึกว่ามีเด็กทารก อยู่ในมือของคุณหงายมือแล้วแบบเอ๊ะรู้สึกว่าแบบมีเด็กทารกอยู่ในมือถ้ารู้สึกแล้วเนี่ยจะต้องเอาเด็กเนี่ยมาอุ้มอย่างเงี้ยเอาเข้ามาอย่างเงี้ย13 ครั้ง
อืม
พร้อมพูดคำว่า baby blue baby blue baby blue เงี้ย13 ครั้ง
อืมอารมณ์มันยกเวท
เชื่อกันว่าถ้าร่างของเด็กปรากฏขึ้นจริงเราจะเห็นดวงตาสีฟ้าของเด็กจ้องมาที่เราเด็กที่อยู่ในมือเราอะ จะเป็นดวงตาสีฟ้าแล้วจ้องมาที่เรา
จะเป็นเหมือนเป็นรูปจะลงเหมือนเป็นดวงตาลอยๆใช่ป่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นรูปร่างเด็ก
บางคนก็เห็นเป็นรูปร่างบางคนก็เห็นแค่ดวงตาทีเนี้ยบางครั้งบางคนก็ไม่ได้เห็นอย่างเดียวบางคนโดนข่วนบริเวณแขนหรือขาเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเอ้ยไม่ได้เห็นอย่างเดียวแต่ว่าโดนทำร้ายเนี่ยเขาบอกว่าให้รีบวิ่งออกจากห้องน้ำให้เร็วที่สุด เพราะแม่ของเด็กจะมาเอาเด็กคืน
อืม
อืม
เหี้ยน่ากลัวว่ะ
แม่ของเด็กก็คือเป็นผีผู้หญิงจะมาปรากฏตัวแล้วก็กรีดร้อง ใส่หน้าของคุณมาทำร้ายคุณเพื่อเอาลูกของเขาคืนนะนี่คือ Baby Blue อ่ะอันเนี้ยผมอยากให้เปาไปเล่นมากอันต่อไปผมอยากให้เปาไปเล่นมากเพราะว่าเปามีกีตาร์
อืมอย่าเลย
เกมนี้ชื่อว่าเกม Dark Music เพลงแห่งความมืดจริงๆวิธีเล่นมันยาวมันมีกฎอะไรยิบย่อยมาแต่ผมจะย่อยมาสั้นๆแล้วกันนะเขาบอกว่าเกมเนี้ยให้เอากีตาร์หรือ เครื่องดนตรีสักชิ้นไปวางไว้บริเวณหน้าบ้านตรงที่เป็นพื้นที่โล่ง
อืม
จากนั้นให้หยดเลือดของตัวเองหนึ่งหยดหยดลงไปในเครื่องดนตรีนะ พอหยดลงไปในเครื่องดนตรีเสร็จปุ๊บให้เอากระดาษเล็กๆเขียนโน้ตแปะไว้เป็นประมาณแบบเขียนข้อความเชิญชวนวิญญาณว่าช่วยมาเล่นดนตรีให้ฟังหน่อยแล้วแปะเอาไว้
อืม
ตรงใกล้ๆเครื่องดนตรีที่เราหยดเลือดไปแล้วทีนี้ให้เรากลับเข้ามาในบ้านและห้ามหันไปมองเครื่องดนตรีอีกเขาบอกว่าถ้าเราทำสำเร็จเครื่องดนตรีชิ้นนั้นจะเล่นเอง
อืม
ให้เรานั่งฟัง
เป่ากีตาร์แบทเทิล
นั่นแหละก็คือ มือกีตาร์คนไหนขาดเขาเรียกว่าขาด มือโซโล่หรือมือ
ดูโอ
rhythm ถ้าคุณขาดมือ
อืม
rhythm คุณก็ หยดเลือดบนกีตาร์คุณแล้วไปตั้งหน้าบ้านแล้วก็บอกว่ามาเล่น rhythm เพลงนี้หน่อยเด้ กูจะซ้อมโซโล่อ่ะ
เออช่วยซ้อมหน่อยช่วยซ้อมหน่อย
อะไรเงี้ยได้นะ <laughs> หาเพื่อนเล่นน่ะคือหาเพื่อนเล่นน่ะเนี่ย
ก็ยังไง ปัญหา
ช่วงเวลาที่เขาบอกให้เล่นเกมนะคือช่วงวันเที่ยงคืนถึงตีสี่ ทีนี้วิธีจบเนี่ยมันมีหลายวิธีแต่คือถ้าพ้นตีสี่ไปแล้วถือว่าจบถือว่าเขาจะไม่มาละประมาณนี้อันนี้เกมที่3นะครับชื่อ Dark Music อันนี้เริ่มมีใช้เลือดแล้วนะเริ่มมีใช้เลือดตัวเองแล้วนะ
อืม
อืม
เกมต่อไปชื่อเกมว่า Three King ชื่อเกมสามกษัตริย์หรืออีกชื่อหนึ่งคือราชินีและคนเขลาเกมเนี้ยเขาบอกว่าทำขึ้นมาเพื่อให้คุณได้คุยกับคุณอีกคนหนึ่งในอีกมิติ จากกระจกก็คือวิธีเล่นนะครับให้เล่นตอนตี 3:33 นาทีวิธีเล่นก็คือให้เอากระจก2บานเนี่ยวางไว้ข้างหน้าอย่างเงี้ยขนาบข้างตัวเองไว้อย่างเงี้ย โดยที่ให้เงากระจกสะท้อนตัวเรานะสองข้างจากตัวเราที่มีหนึ่งคนอ่ะมันจะกลายเป็น3คนเก็ตจ้ะ
อืมเข้าใจ
ทีนี้เกมเขาจะบอกว่า2คนที่อยู่ข้างๆคุณอย่างกระจกเนี่ย จะมีคนหนึ่งที่เป็นราชินีและมีคนหนึ่งที่เป็นคนโง่หรือคนเขลาทีนี้ให้เราจุดเทียนแล้วก็เริ่มคุยกับความมืดโดยที่ห้ามหันไปมองไอ้สองคนเนี้ยที่อยู่ในกระจกเด็ดขาดเริ่มคุยกับความมืดเริ่มถามเริ่มคุยเขาบอกว่าถ้าสำเร็จเนี่ยไอ้สองคนที่อยู่ในกระจกจะเริ่มคุยกับเรา
อืม
แค่เราจะถามจะคุยอะไรแบบสองคนนี้ก็ได้เลยแต่ว่าสองคนนี้มันจะพูดแนะนำนู่นนี่นั่นหรือแบบพูดถ้าเกิดว่าเราถามเรื่องปัญหาอะไรไปเขาเราก็ต้องฟังสองคนนี้ถูกไหมแต่ว่าหนึ่งในสองคนนี้จะมีคนหนึ่งที่เป็นราชินีและมีคนหนึ่งที่เป็นคนเขลาเราต้องตัดสินใจเองว่าเราจะเชื่อคำพูดของคนไหนเพราะว่า คนที่เป็นราชาก็คือเราเก็ตใช่ไหมอย่าไปบอกสองคนนี้ด้วยนะว่ากำลังเล่นเกมหรืออะไรอยู่เพราะว่าไอ้สองคนเนี้ย มันก็เห็นเราจากกระจกที่มันกำลังทำ กับเราอยู่เหมือนกัน
อืม
นั่นแหละประมาณว่าแบบคุยกับตัวเองจากอี multiverse อ่ะ
อืม
นะประมาณนี้เลยเหงายิบหายเกมเนี้ยไอ้สัตว์โคตรเหงา <laughs> โคตรคนเหงาเลยเกมเนี้ยมันจะไม่ค่อยอยากเล่นนะน่ากลัวไอ้สัตว์ กูเป็นคนกลัวกระจก
เขาคุย เขาคุยกับเพื่อน
กูเป็นคนกลัวกระจกอยู่แล้วอ่ะ
<chuckles> เอ้ยเหงาขนาดนั้นนะ
นะอันนี้คือเกมที่4นะครับ
อือฮึ
เกมนี้เหมือนจะมาจากญี่ปุ่นหรือมาจากทางไหนสักทางหนึ่งไม่แน่ใจตอนนี้ช่วงเรื่องเล่าผ่านมาแล้วช่วงเรื่องเล่าผ่านมาแล้วช่วงนี้กำลังคุยเรื่อง topic เรื่องเกมกันมีเกมอะไรแปลกๆส่งมาแนะนำได้นะครับส่งมาคุยได้ครับ
เกมผีอะเหรอ
เกมผี เกมที่เล่นกับผีได้เกมต่อไปเลยว่าอันนี้กูว่าน่าจะคุ้นกันมั้งน่าจะเคยได้ยินกันเกมลิฟต์ไปต่างโลก ลิฟต์ไปต่างโลกคุณจอร์จอยากไปต่างโลกใช่ไหมครับลองไปด้วยลิฟต์ดูเกมนี้ฮิตมากในเกาหลี
อ่าอ่าเหมือน ผมเคยฟังอยู่ผมเคยฟังอยู่
ซึ่งกฎเกมเนี่ยมันละเอียดยิบย่อยมากแล้ววิธีการกดที่จะไปต่างโลกนะแม่งแบบไม่ได้กดเรียงชั้นนะบางทีกดเลขกดชั้น5ก่อนแล้วก็ลงมาชั้น1ใหม่แล้วขึ้นมาชั้น10 แล้วไปชั้น7แล้วไปชั้น3แล้วก็วนอยู่เงี้ย
อ่า
งงมากกดไม่งงแล้วเยอะมากแต่ผมจะย่อๆมาให้ฟังว่าอ่ะเกมเนี้ยถ้าจะเล่นเนี่ยจะต้องมีอาคารที่มีตึก10ชั้นขึ้นไปแล้วก็มีลิฟต์เนี่ยอย่างน้อย1ตัวทีเนี้ยข้อควรระวังก็คือเกมเนี้ยมึงจะต้องอยู่ในลิฟต์ยาวเลยอยู่ในลิฟต์นานมากเพราะงั้นก็ระวังแล้วกันถ้าเจอคนเดินเข้าเดินออกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นการก่อกวนสามารถเล่นได้มากกว่า1คนด้วยก็คือเข้าไป แล้วกดเลขตามที่กฎมันบอกผมจะไม่บอกกฎนะแต่ถ้าอยากเล่นก็ไปหาเอาเองคือกดขึ้นลงตามกติกาเนี่ยทีเนี้ยพอเริ่มเข้าสู่เฟส ที่2ของเกมเนี่ยมันจะเริ่มเจอคนที่คุณรู้จักหรือไม่รู้จักเดินเข้ามาในลิฟต์คนคนนี้เขาจะพยายามชวนคุณคุยหรือพยายามทำให้คุณสนใจ เขาบอกว่าห้ามสนใจคนคนนี้เด็ดขาดเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปต่างถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมเนี้ยแล้วไม่ประสบความสำเร็จในการไปต่างโลกเนี่ยคนคนนี้จะตามคุณไปทั้งชีวิตคืออย่าได้ไปสนใจ อย่าได้ไปยุ่งระหว่างที่เล่นเกมนี้
เล่นปุ๊บเจอจอร์จเดินเข้ามาในลิฟต์
อืม
นั่นอาจจะไม่ใช่จอร์จเพื่อน <laughs> เชื่อน่ากลัวเหมือนกันนะถ้าเกิดมันไม่ใช่จอร์จจริงๆแล้วแบบแม่งชวนแดกเหล้าแบบไปแบบติดกับกูทุกวันแล้วแบบชวนกูแดกเหล้าทุกวันอันต่อไปว่ะอันเนี้ยประหลาดแล้วกูรู้สึกว่าไอ้เหี้ยน่ากลัวใครจะทำไว้สัตว์
เออ
<laughs> เกมนี้มาจากญี่ปุ่นชื่อเกมว่านกกระเรียนสื่อวิญญาณเกมนั้นถึงตายได้นะครับห้ามเล่น
โอ้
เออ
บอกไว้แค่นี้ และวิธีเล่นมันง่ายมากด้วยประเด็น
ง่ายเลยนะไอ้สัส
อุปกรณ์ที่ใช้เล่นมีอะไรบ้าง1นะครับแก้วน้ำที่มีน้ำอยู่นะครับ2คือใบมีดโกน ที่พันด้วยด้ายสีแดงแล้วจะเอาใบมีดโกนที่พันด้วยด้ายสีแดงแช่ไว้ในแก้วน้ำแช่ไว้น่ะไม่ได้แช่แล้วเล่นเลยนะแช่ไว้1คืนนะแช่ไว้ก่อน1คืนแล้วก็ อีกคืนนึงค่อยมาเล่นนะ ทีนี้อีกอันนึงที่ต้องเตรียมก็คือกระดาษ1แผ่นกระดาษเนี้ยให้เราเขียนชื่อของคนตายหรือคนที่เราอยากจะสื่อสารด้วยเนี่ย49 ครั้ง ในกระดาษนะเขียนไปชื่อเนี่ย49 ครั้งแล้วก็พับกระดาษเนี่ยเป็นรูปนกเคยเห็นใช่ไหมกระดาษพับรูปนกอ่ะ
อือฮึ
นั่นแหละทีนี้พอพับกระดาษที่เป็นรูปนกเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากลืน กระดาษนี้ลงไป
อ่าฮะ
เออ
กลืนลงไปพร้อมกับไอ้น้ำที่แช่ใบมีดโกนเอาใบมีดโกนออกก่อนนะ แล้วก็เอาน้ำที่แช่ใบมีดโกนเนี่ยเอากระดาษยัดเข้าไปแล้วก็กลืนไอ้กระดกน้ำแล้วกลืน
กระดาษติดคอ
นั่นแหละอันนี้คือสิ่งที่กูบอกเลยว่าคนที่เล่นเกมส่วนใหญ่ไม่เล่นไม่จบเพราะว่าตายก่อน
ตาย
นกติดคอ
นะ กระดาษติดคอตายเหี้ย
ต่อไอ้สัตว์ต่อ
สุดท้ายจะไม่ออกตายก่อนจะได้เจอผีกลายเป็นผีซะเอง
แต่ว่าผมใจไม่ออกแล้วตอนเนี้ย โอ้
ไป
ไม่สบาย
กูแพ้
เกม นกเรียนสื่อวิญญาณคือเกมเนี่ยเหมือนคนที่จะต้องทำพิธีอ่ะจะต้องเป็นคนที่เป็นเขาเรียกว่ามิโกะหรือเป็นคนที่เขาเป็นสื่อวิญญาณของญี่ปุ่นอ่ะ เคยได้ยินใช่ เออ แต่ว่าที่มันมาเล่นกันก็คือพวกวัยรุ่นมาเล่นกันเกมต่อไปอันนี้กูชอบมากเลยเพราะว่ามันกึ่งจะแบบ จะผีก็ไม่ใช่จะจิตวิทยาก็ไม่ใช่ชื่อเกมว่า concentrate นะแปลว่าการมีสมาธิเกมเนี้ยเขาบอกว่าถ้าเล่นแล้วอ่ะมันจะทำให้มึงรู้ว่าอนาคตมึงจะตายยังไงถึงบอกว่าเอ๊ะมันจะ กึ่งจิตวิทยาไหมวะหรือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องในธรรมชาติวิธีเล่นเกมเนี่ยคือผมจะย่อสั้นๆนะเพราะว่ากดเยอะมาก วิธีเล่นเกมเนี่ยคือให้เพื่อนคนหนึ่งของคุณเนี่ยยืนอยู่ข้างหลังคุณแล้วร้องเพลงทำพิธีกรรมซึ่งไอเพลงพิธีกรรมเนี่ยเขาจะมี มาให้อยู่แล้ว ก็ร้องไปตามที่เขาให้มาทีเนี้ยระหว่างร้องอะไรเงี้ยก็จะมีการแบบทุบไหล่เพื่อนนิดๆหน่อยๆเบาๆขณะร้องเพลงทำพิธีกรรมโดยที่เพื่อนอีกคนที่ยืนหลับตาอยู่เนี่ยก็ต้อง มีสมาธิทำใจให้โล่งๆแล้วก็ยังไงฟังเพลงในพิธีกรรมไปด้วย ระหว่างที่เพื่อนอย่างอีกคนหนึ่งเขาร้องอ่ะทีนี้หลังจบพิธีเนี่ยให้คนที่ยืนอยู่ข้างหลังเนี่ย ผลักคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าที่ทำสมาธิผลักเบาๆนะผลักเบาๆแต่ว่าอย่าเบาเกินไป ให้มีแรงพอที่จะคนข้างหน้าเขาเอนตัวไปได้ นึกภาพออกใช่ไหม ผลักให้แบบอยู่ในหลับตาแล้วให้ผลักแล้วให้เอนตัวได้นิดนึงก่อนที่จะบอกให้เขาลืมตาทีเนี้ยพอผลักแล้วเนี่ย แล้วระหว่างที่คนที่ ทำสมาธิอยู่ลืมตา ก่อนจะลืมตาเขาจะเห็นสีบางอย่าง เข้ามาในตาของเขาอะสีที่เขาเห็นนั่นแหละจะบอกว่าอนาคตเขาจะตายยังไง
อืม
เขาบอกว่า สีแดงเนี่ยหมายถึงว่า คุณจะถูกแทงถ้าเห็นว่าเป็นสีแดงก่อนลืมตาขึ้นมาถ้าเห็นสีแดงบอกว่าจะถูกแทงถูกทำร้ายร่างกายถ้าเห็นสีน้ำเงินบอกว่าจะตายเพราะการจมน้ำ ถ้าเห็นสีเหลือง บอกว่าเขาจะถูกวางยา ถ้าเห็นเป็นสีส้ม เขาบอกว่าคุณจะถูกเผาภายในกองเพลิงถ้าเห็นสีเขียวเนี่ยหมายถึงตกจากที่สูงแล้วก็ตายบนพื้นถ้าเห็นเป็นสีม่วงอ่ะ ก็คือ จะขาดเขาเรียกว่าจะขาดอากาศหายใจก็คือแบบอาจจะแบบหายใจไม่ออกเพราะโรคประจำตัวหรือหายใจไม่ออกเพราะว่าอะไรสักอย่าง
อืมเปาสีม่วงแน่ๆเลย
หรืออาจจะ
เออกูเนี่ย
เนี่ยไอ้คนที่ไอคนที่จามอยู่เนี่ยมึงตายด้วยสีม่วงแน่ไอ้สัส
กูสองเลยไอ้เหี้ย
ถ้าเห็นเป็นสีน้ำตาลหมายความว่าจะถูกฝังทั้งเป็นอันนี้ก็ น่ากลัวอยู่นะถ้าเห็นเป็นสีเทานะครับบอกว่าพวกเขาจะเสียชีวิตด้วยโรคร้ายในโรงพยาบาล เนี่ยมึงแน่นอนมึงคนนึงอะไอ้เปา
โอ้อะไรวะ
สีเทาแน่ทั้งสีม่วงทั้งสีม่วงสีเทาเลยมึงอะแต่ถ้าดีๆเลยนะเขาบอกว่า ก่อนลืมตาเห็นเป็นสีขาวนั่นหมายความว่า จะตายแบบหมดอายุขัย และได้ไปสวรรค์
อืม
แต่ถ้าคุณไม่เห็นสีอะไรเลยก่อนจะลืมตานั่นคือทุกอย่างเป็นสีดำก็คือตายด้วยการหมดอายุขัยเหมือนกันแต่ว่าจะตกนรกครับ
นรก เออ
Concentrate Game นะครับมีกฎเยอะแยะแล้วก็มี เขาเรียกว่าเนื้อร้องที่เป็นพิธีกรรม
อืม
ถ้าอยากดูรายละเอียดก็ไปหาได้เหลืออีก2เกมเกมนะผมว่ามันแต่มันมีกฎค่อนข้างเยอะนิดนึง ก็เลยย่อๆมาเหมือนเดิมชื่อเกมว่า Midnight Game Midnight Game เป็นเกมแบบออกแนวซ่อนแอบกับผีเกมเนี้ยเขาบอกว่าใช้เป็นการลงโทษผู้ฝ่าฝืนกฎของศาสนานอกรีตศาสนาหนึ่งโดยคนที่โดนลงโทษเนี่ยจะต้องทำการ อัญเชิญ Midnight Man ออกมาไล่ล่าตนเอง
ให้แมนเนาะ
เที่ยงคืนถึง ตี 3:33 น.ก็คือให้เตรียมเทียนเตรียมกระดาษแล้วก็เตรียมเกลือพกติดตัวไว้นะครับวิธีก็คือให้เขียนชื่อตัวเองลงในกระดาษแล้วเอาไปวางไว้ที่หน้าประตูบ้านนะประตูทางเข้าบ้านนะที่เป็นประตูไม้แล้วก็หยดเลือดตัวเองลงไปบนกระดาษหนึ่งหยดแล้วก็เอาเทียนอ่ะจุดเทียนนะแล้วก็หยดน้ำตาเทียนลงไปกระดาษนะแล้วก็ตั้งเทียนปุ๊บทีเนี้ยให้เคาะที่ประตูอ่ะ22ครั้ง22ครั้งเคาะไปปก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 22ครั้งหลังจากจบครั้งที่22อ่ะ ถ้าเทียนดับ แปลว่า Midnight Man มาแล้วนะครับให้เอาเทียนขึ้นมาจุดทันทีแล้วไปซ่อน ทีนี้เนี่ย Midnight Man เนี่ย จะรู้ได้ไงว่า Midnight Man กำลังจะเจอคุณหรือเปล่าก็คือให้สังเกตรอบตัวว่าบรรยากาศเย็นผิดปกติไหมหรือมีเสียงใครวิ่งอยู่รอบๆไหมแต่ถ้าเกิดว่าเลวร้ายที่สุดก็คือ Midnight Man เจอคุณแล้วเนี่ยเทียนในมือคุณจะดับสิ่งที่ทำได้เนี่ยมี2อย่างก็คือให้จุดเทียน ทันทีที่ดับจุดเทียนขึ้นมาใหม่ทันทีเลย แล้วไป
อืม
หาที่ซ่อนที่อื่นต่อ
อารมณ์แบบเหมือนอยู่ในที่มืด
อารมณ์เหมือนเทียนมันเป็นแบบ อะไรที่ป้องกันเราได้อะ
อือฮึ
นั่นแหละแล้วก็อย่างที่สองก็คือ ถ้าจุดเทียนไม่ทันให้เอาเกลือเนี่ยโรยเป็นวงกลมแล้วเข้าไปอยู่ในวงกลม
เจ็ดขี้
อืม
ทำวงแหวนเวทไว้แล้วก็เข้าไปอยู่ในนั้น
อืม
แต่ต้องอยู่ในนั้นอ่ะถึง ตี 3:33
แล้วก็พกเกลือไปถุงเลยมันเริ่มเทิมเลย
นั่นแหละ ที่ พกเกลือไว้พกเทียนพกไฟเล่นอย่างเงี้ยตั้งเที่ยงคืนถึง ตี 3:33ถ้าถูก Midnight Man จับได้ Midnight Man จะกลายร่างเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนคนนั้น
อืม
แล้วก็จะฉีกร่างคนที่เล่นเป็นชิ้นๆนะครับ
คุ้มไหมกูถามจริง
แล้วจะเล่นไปเพื่ออะไรวะเนี่ย
ไม่มันเป็นการลงโทษไงคนที่ฝ่าฝืนกฎของศาสนาเนี่ย แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้ขอฝากไว้ <laughs> ขอฝากไว้ด้วย กับอันสุดท้าย จะเป็นยังไงถ้า การถูกผีสิงเป็นเทรนด์ยุคใหม่ของวัยรุ่น
อ๋อเอ้ยเหมือนเห็น ตัวอย่างหนังเรื่องนึงเลยอะ ใช่ไหมคือเรื่องนี้ใช่ปะ
คุณคิดไงเปาคุณคิดไงถ้าเกิดวัยรุ่นเขาฮิตขึ้นมาแบบ เนี่ยการถูกผีสิงเป็นเทรนด์ใหม่
เท่นี่แบบไอ้เหี้ยกูเฟี้ยวโดนโดน โดนยื่นล่างอย่างเดียวหรือยังไง
เจอมึงที่โรงเรียนแบบเชี่ย
เพราะนี่คือพล็อตสั้นๆของหนังเรื่อง Talk to Me
อารมณ์แบบ เหี้ยคนอื่นละเรื่องอะไรวะ
กำลังจะเข้าครับอาทิตย์หน้า
อ๋อ
หนังค่าย A24 ผมมั่นใจอยู่แล้วว่ามันดีทุกเรื่องนะฮะ
เหมือนใน
Talk to Me
TikTok มันโฆษณาอยู่อะ
ใช่ อยากให้ไปดูกัน
นี่มันจะฉากที่ฉากมันเป็นแบบว่าจับมือหุ่นมาใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่มันค้นพบวิธีปลุกวิญญาณ ด้วยการใช้มือของซากศพ
อืม
ก็คือเอามือมาตั้งไว้แล้วก็ shake hand แล้วก็พูดว่า talk to me แล้วให้ผีตัวนั้นน่ะที่เจอเรามาสิงร่างเราจะมีกฎอยู่ว่าให้คุยไม่เกิน80วิมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแต่มันดันมีคนที่ทำเกินเนี่ยมันก็เลยเกิดเรื่อง
อ่า
โอ้
นั่นแหละ ไปไกลจนแบบปลดปล่อยบางอย่างออกมานะฮะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นหนังที่ตรงคอนเซปต์การเล่นกับผีมากนี่แหละก็คือการเล่นกับผีก็คือใช้คอนเซปต์เนี้ยในการทำหนังเรื่องนี้ Talk to Me แล้วเขาก็อิงกับเรื่องของเทรนด์วัยรุ่นด้วยถ้าสมมติว่าถ้าเกิดว่าเรื่องผีมันกลายเป็นเทรนด์ ขึ้นมาแล้วแบบวัยรุ่นแม่งไปทำกัน เรื่อยๆอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น น่าไปดูนะครับ Talk to Me ฝากด้วย31สิงหาคมเป็นรอบ sneak peek นะครับฉายจริง7กันยายน
สดทุกคืนพฤหัส สามทุ่มครึ่งที่ YouTube วงเล่า by Play Stayhome กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเราจะมอบความร้อนให้คุณถึงที่นอน